เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการ
มีมกับ SPJ ของเรานะครับผม ฝั่งของนะครับผม เลือกที่ฝั่งซ้ายเลือกที่จะแบนมากิก่อนครับผมฝั่งขวาเลือกแบนทากาซังโงะครับผม เป็นตัว งานต่อเลือกอารากิมาก่อนนะผมแล้วฝั่งซ้ายเลือกที่จะเอาครับผม เลือกอูเอครับผมแล้วก็คิโยตะแล้วก็อาคังงิครับผม ดูกันต่อครับผม เลือกโคชิโนะแล้วก็คาคุตะครับผมโอ้โห ไม่ค่อยเห็นเล่นกันสักเท่าไหร่เลยครับผมคาคุตะครับผมเดอะมีมครับผมได้ตัวแล้วอารากิครับผมโคชิโนะแล้วก็คาคุตะครับผมส่วนฝั่งของ SPJ เลือกอูเอครับผมคิโยตะแล้วก็อาคังงิมาครับผม มาดูเกมแรกกันได้เลยครับผมว่าฝั่งไหนจะเก็บชัยชนะกันไปก่อนครับผม ทวนอีกครั้งนะครับผมฝั่งเดอะมีมีอาคังิพรีเซนเตอร์คิโยตะเป็นตัวลุกวงในแล้วก็มีอูเอคุสะเป็นนะครับผม point guard คอยตัดเกมครับผมฝั่งขวามีนะครับผมฝั่งขวา SPJ เป็นอารากิครับผมโคชิโนะแล้วก็คาคุตะครับผม ฟังครับผมได้บอลก่อนแล้วก็อาคางิหูยโดนบล็อกไปครับผม ผมอูเอส่งให้อาคางิอีกรอบหนึ่งอูเอส่งให้คิโยตะดังเข้าไปครับผมเป็นฝั่ง SPJ ที่นำไปก่อนครับผมโอ้โห ดูกันต่อโคชิโนะสเต็ปมาหนึ่งครั้งส่งให้คาคุตะโคชิโนะแล้วก็กระโดดชูตครับผมระยะไกลตามมาแล้วครับผมเดอะมีมครับผม2-2แล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมขอขยับป้ายนิดนึงนะครับผม ดูกันต่อครับผม คาคูตะครับผม ชูดเข้าไปโอ้โหมันอันนี้เหลือเกิน ดูกันต่อ มา 4-6 แล้วครับผม ฝั่ง SPJ ชูดครับผมโอ้โหฝั่งใช่ฝั่ง SPJ สิฝั่งเดอะมีมครับผมชูดเข้าไปครับผม คิโยตะส่งให้อูเอส่งให้คิโยตะ layup คาคุตะบล็อกเข้าไปครับผมโอ้โหอารากิเก็บบอลได้แล้วก็ส่งให้โคชิโนะคู3แต้มครับผมโอ้โหนำเดอะมีมครับผมนำไปแล้ว9-6ครับ ดูกันต่ออูเอสเต็ปมาด้านข้างส่งให้คิโยตะถอยหลังสเต็ปชูดลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โหอาคางิ rebound ได้ส่งให้ คิโยตะ layup ธรรมดาลงไปครับผม ตามมาแล้ว8-9ครับ ชูดระยะไกล3แต้ม ไม่ใช่3แต้มนะครับผมโอ้โห เหยียบเส้นไปนั่นเองครับผม11-8ครับผมส่งให้อูเอส่งให้ ติดครับผม ส่งให้อารากิล็อก ชุดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย13-8แล้วครับผมทีมเดอะมีมนำไปก่อนแล้วผม13-8แล้วอูเอส่งให้คิโยตะโดนโอ้โหชกบอลไปดื้อๆเลยครับผมคิโยตะ โคชิโนะชูดก็ไม่ลงครับผม เอาไงต่ออูเอส่งให้คิโยตะดังเข้าไปตามมาแล้ว10-13ครับผม <coughs> โคชิโนะส่งให้อารากิส่งให้โคชิโนะคืนชุดระยะไกลไม่ลงครับผมคาคุตะ rebound ได้ส่งให้อารากิชุดเรียบร้อย15-10แล้วครับผมโอ้โหเยี่ย ดูกันต่ออุ้ยปัดบอลไม่ได้ครับผม ส่งเรียบร้อยไหม ส่ง โดนบล็อกไปครับผม ดูกันต่อครับผมทำไง ส่ง โอ้โห คูตาครับผมเรียบร้อยไหม17-10แล้ว ดูกันต่อ 17-12 ครับผม โอ้โหบล็อกไปครับผม คุชิโนะเอาไงกันต่อ 17-12 เหลืออีก shot clock อีก7วิ5วิแล้วส่งให้คูตะหมุน1ครั้งแล้วก็ hook shoot โอ้โหจังหวะนี้สวยงามเหลือเกิน 19-12 แล้วครับผม ดูกันต่อดังเข้าไปโดนคาคุตะบล็อกไปครับผมส่งให้คุชิโนะในดอกก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม กระโดด ชูดไหมไม่ลงครับผมอาคางิ rebound ได้ส่งให้ ครับผม เอา ล็อก layup เปิด ulti ไปครับผม20เอาอะไรแล้ว 21-12 ครับผม อ่านกันต่อ ส่งให้ คิโยตะดังตามมา 14-21 นะครับผม เอาไงกันต่อ วางบอลให้คาคุตะ ส่งให้คุชิโนะ สเต็ปไป 23 20 กับ 14 แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเกมแรกนะครับผม ดังโอ้โหดังคูตะบล็อกอีกแล้วครับผมเก็บบอลได้แล้วก็ชู3แต้มเลยเรียบร้อย 26-10 เท่าไหร่แล้วครับ14ครับผมโอ้โหเดอะมีมนำห่างไปถึง12แต้มนะครับผม ทำไงคิโยตะส่งให้ครั้งนี้โอ้โหโดนอารากิบล็อกไปอีกรอบครับผมแล้วก็ layup โดนบล็อกอีกแล้วครับผม ลิงป่าทำไงส่งให้ อุเอส่งให้อาคางิใช้ ulti เลยครับผม16-10 26นะครับผม ชูดเลยครับผม ไม่ลง เอาไงแล้วก็ เรียบร้อย reverse เข้าไปครับผม21วินาทีสุดท้าย 26-18 แล้วครับ ฟึบล็อกคาคุตะชูดรบกวนรุนแรง วิ่งมา rebound เฉยเลยครับผมแล้วก็เปิด ulti ซ้อนไป hook shoot สวยงาม เหลืออีก 6 5 4 คงไม่มีปัญหาผมสำหรับเกมแรกของเรานะครับผม เป็นฝั่ง The Meme ที่นำไปก่อน 1-0 นะครับผมเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนนะครับสักครู่นะ
Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก แอดไลน์ซะ
ฝั่ง SPJ จะแบนตัวไหนเป็นตัวแรกครับผม มาดูกันได้เลยจ้ะ แบนนะครับผมกอและก่อนเลยครับผม แล้วก็ฝั่ง The Meme เลือกที่จะแบนตัวไหนครับ เลือกที่จะแบนกอลิครับผมเพื่อนๆกอและเลยนะครับผมแล้วก็เลือกอุซุมิจุนมาเลยครับผมตัวแรกนะครับ ครั้งนี้ครับผมฝั่งของ The Meme เลือกคาคุตะมาเหมือนเดิมครับผมแล้วตัวที่2เป็นยาสุดะครับผม ฝั่ง SPJ เลือกคิโยตะมาครับผมแล้วอีกคนจะเลือกใครต้องมารอลุ้นกันดูครับผม เลือกอารากิมาครับผมแล้วก็ เลือกคิโอซากิมาครับผมโอ้โหเลือกตัวสำรองทีมโจโฮคุมาทั้งนั้นเลยครับผมสำหรับทีม The Meme นะครับ ไว้อะไรกันหรือเปล่าครับผมใส่เสื้อ คอห่านตาเป็ดสีขาวนี่ ดูกันเลยครับผมทีม The Meme จะสามารถเก็บชัยเป็นนัดที่2แล้วเข้ารอบเลยหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นทีม SPJ จะตีตื้นแล้วมีเกมที่3ต่อไหมต้องมาติดตามรับชมกันเลยครับผมการจับบอลเป็นการจับบอลระหว่างคาคุตะกับอุซุมิครับผมเป็นคาคุตะได้บอลส่งให้ยาสุดะครับผมส่งให้ชิโอซากิชิโอซากิหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็ชูตเลยลงไหมไม่ลงครับผมโหคิโยตะได้บอลส่งให้อุซุมิ หลอกให้คิโยตะ layup ไม่ลงครับผมโอ้โหแล้วก็ dunk เข้าไปครับผมทีม SPJ นำก่อนครับผม 2-0 นะครับ ดูเอางี้กันต่อส่งให้ยาสุดะ ติดแต่ยังได้บอลอยู่คาคุตะส่งให้ชิโอซากิหมุนแล้วก็ชูดโดนอารากิบล็อกไปครับผมโอ้โหจุนส่งให้อารากิอีกรอบนึงส่งให้ทำไงคิโยตะรอครับแล้วก็ dunk เข้าไปครับผมโอ้โหมาดีเหลือเกินครับผมสำหรับทีม SPJ ตอนนี้นะครับผม ดูครับผม ยาสุดะ ส่งให้อาคุตะแล้วก็โอ้โหโดนซ้อนบล็อกอยู่ครับผมยังวิ่งไปเอาบอลได้ครับ เชียวซากิไม่ลงครับผมคาคุตะยัง rebound ได้ส่งให้ ยาสุดะ โดนบล็อกอีกแล้วครับผมยาสุดะเอาไงโดนบล็อกอีกแล้วครับผม เคียวซากิครับผมยาสุดะส่งให้เคียวซากิอีกแล้วโดนบล็อกอีกแล้วครับผมโอ้ บล็อกมันเหลือเกินครับผมอาคุตะชูดเลยครับผมด้วยความรุนแรง อาคุตะยัง rebound ได้ส่งให้ชิโอซากิเอาไง step มาด้านนี้ส่งให้ยาสุดะยาสุดะไง layup ธรรมดาไหมเรียบร้อยตามมาแล้ว2-4ครับผม โอซุมิจุนส่งให้ชิโอตะ โดนคาคุตะบล็อกครับผมโอ้โหแล้วก็หลอกส่งให้ไงส่งให้อารากิอารากิหลอกชุดแล้วก็ layup จังหวะ2เข้าไปสวยงามครับผมคิโยตะครับผม เอาไงกันต่อ ส่งให้ ชุด เรียบร้อยตามมาแล้ว4นะครับผม ดูกันต่อครับผม ไป ไปกันต่อครับผม6 เท่าแล้วครับผม ดูกันต่อแล้วก็หลอกให้ชิโอตะ layup เข้าไปครับผมโอ้โห เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมพลิกกลับมานำเฉยนะครับ9-8ครับผมโอ้โห ดูกันต่อคิโอตะดังเข้าไปอีกรอบ10-9แล้วครับผม จะตามตีเป็น1-1ได้ไหม ดูกันต่อครับผมหมุนหนึ่งรอบโอ้โหบล็อก ulti เฉยเลยครับผมแต่ชิโอสกิยังหมุนไปเอาบอลได้อยู่ยาสุดะเปิด ulti อีกรอบจะบล็อกได้ไหม รอบนี้ไม่ได้พลิกมา11-10แล้วครับผม ดูกันต่ออารากิชุด เรียบร้อยพลิกมานำแล้ว12-11ครับผม ดูชิโอซากิหมุนสเต็ปส่งให้คาคุตะส่งให้ยาสุดะยาสุดะส่งให้ชิโอซากิอีกรอบหนึ่งหมุนโดนบล็อกอีกแล้วครับผม แต่ยาสุดะยังไปเอาบอลได้สเต็ปหนึ่งครั้งส่งให้ชิโอซากิชุดเลยครับโล่งๆเรียบร้อยพลิกนำอีกแล้ว13-12ครับผมโอ้ย มันเหลือเกิน เอาไงต่อโอ้โหหลุดมือแต่ยังได้บอลอยู่เปิดอันติไปเลยครับผมคิโยตะของเรา14-13ไปแล้วครับผม ดูมันต่อส่งให้ยาสุดะยาสุดะส่งให้ชิโอซากิส่งคืนให้คาคุตะอีกรอบนึงยาสุดะส่งให้ชิโอซากิอีกแล้วหมุนโดนบล็อกอีกรอบนึง ไปเอาบอลได้แล้วก็ส่งให้โอ้โหอารากิ layup เข้าไปครับผมโอ้โห16-13แล้วนะครับ ดูกันต่อแวกแวกแวกส่งให้เอาไงเอาไง ดูชุด เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมหลอกหนึ่งครั้งหลอกหนึ่งครั้งส่งให้ยาสุดะ ส่งให้คาคุตะคาคุตะฮุกโดนบล็อกซ้อนครับผมโอ้โหได้บอลคืนแล้วผมอารากิ เพียงบอลให้กับ คิโยตะแล้วก็โอ้โหจะ layup จังหวะแรกครับผม ส่งให้เอาไหมดังเข้าไป 18-13 แล้วครับผม รักษาเวลาไว้ครับผมอีก40วินาทีสุดท้ายส่งให้คาคุตะส่งให้ยาสุดะ เชียวซากินะครับผมพูดผิดนะครับผมส่งผมเหมือนกันตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับผม <laughs> เอาไง อารากิใช้อันติเลยครับผม 20-15 นะครับผม <coughs> ดูกันต่อเอาไงชิโอซากิหมุนชุดเรียบร้อย17กับ20พรุ่งนี้ต้องจัดแข่งเช้าๆหน่อยนะครับผมอาจจะดูดึกเกินไปซะแล้วเนี่ย เก็บบอลได้อยู่ครับผม ชิโอซากิหมุนไหมหมุน3แต้มหลอกหนึ่งครั้งโดนบล็อกซ้อนครับผมโอ้โหแต่ยังได้บอลอยู่ชุดอีกรอบนึงลงไหมโอ้โห20 เท่าเฉยเลยครับผม เอาเงินต่อต้องถ่วงเวลาแล้วครับผมทีม SPJ ของเรา ส่งให้อิโยตะอิโยตะได้บอลส่งให้จุน เอาไงใช้อันติ2วิสุดท้ายเรียบร้อยพลิกแล้วครับผม 22-20 ครับผม จะมีเกมที่3ไหมครับผม ชูดโดนโอ้โห หมดเวลาซะก่อนครับผมมีเกมตัดสินเกมที่3นะครับผม ฟังครับผมของเดอะมีมที่จะได้แบนตัวก่อนนะครับผมจะแบนตัวไหนต้องไปดูกันครับผม เลือกที่จะแบน UA ครับผมส่วนฝั่งของ SPJ จะแบนตัวไหนครับผม ไปดูกันได้ครับ เลือกที่จะแบนคาคุตะครับผม แล้วก็ ฝั่งของเดอะมีมจะได้เลือกตัวก่อนเป็นตัวแรกครับ เดอะมีมจะเลือกตัวไหนเป็นตัวแรกครับผมเลือกอุโอซุมิมาครับผมแล้วก็ฝั่งของ SPJ เลือกมากิมาก่อนแล้วครับผม มากิแล้วก็คิโยตะครับผมฝั่งของทีม THE MEME เลือก ฟูจิมะกับมิยางิมาครับผมแล้วก็ฝั่งของ SPJ เลือกเซนเตอร์ตัวสุดท้ายเป็นอาคางิครับ ไปดูเกมนัดชี้ชะตาเลยครับผมว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้ไปเข้ารอบนะครับผม ไป เอ้ย ชื่นใจ <coughs> เป็น อุโอซุมิครับผมกับกอริที่จะ rebound กันครับผมเป็นฝั่งโอซุมิได้บอลส่งให้มิยางิมีส่งให้ฟูจิมะ ชุดหลอกให้ ยังไงมิยางิแล้วก็หลอกให้โอซุมิหลอกให้ฟูจิมะอีกรอบนึงแล้วก็ชูดระยะไกลเลยครับผมลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โหโอซุมิจนยัง rebound ได้ส่งให้มิยางิของเราส่งให้ ฟูจิมะ layup เข้าไปครับผม ดูกันต่อแล้วครับผม มี ไงมากิหลอกให้ ชุดธรรมดาเลยครับผมไม่ลงแต่ยัง rebound ได้เช่นเคยโอ้โหโดน steal ไปครับผมโอ้โห มากิครับผม ดูหูยาแล้วก็ชู3แต้มมาเลยครับผมกับฟูจิมะของเรานะครับผม ดูกันต่อมากิได้บอลทำไงแบกหนึ่งครั้งส่งให้คิโยตะโอ้โห layup ธรรมดาโดนบล็อกไปครับผม มีอย่างงี้ชูดเลยครับผมลงไหมไม่ลงครับผมคิโยตะได้บอลส่งให้มากิหลอกแล้วก็ ไม่ลงครับผมโอ้โหอะไรก็ไม่เป็นใจเลยครับผมโอซิมิจุนหลอกให้ฟูจิมะชู3แต้มนะครับผมไม่ลงครับผมอาคางิได้บอลแล้ว ส่งให้มากิมากิหลอกให้ โดนบล็อกไปครับผมมีอย่างงี้ได้บอลออกข้างนอกเส้นส่งให้อุซุมิจุนอุซุมิส่งให้ทำไงฟูจิมะส่งให้มีอย่างงี้ส่งให้ฟูจิมะโล่งๆสิครับผม3แต้มไหมเรียบร้อย นำห่างแล้วครับผม8-0ครับผม หลอก2จังหวะ ได้2แต้มแรกมาแล้วครับผมสำหรับทีมSPJ ของเรานะครับผม หลอกมีอย่างงี้ชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมไม่ลงครับผมอุซุมิจุน rebound ได้ส่งให้ฟูจิมะมิยะส่งให้มิยางิส่งให้ฟูจิมะอีกรอบนึงแล้วก็หลอกให้มิยางินิ่งๆแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งหลอกให้อุซุมิจุนแล้วก็หลอกให้ฟูจิมะอีกแล้วฟูจิมะทำไงครับผม step มาด้านข้างแล้วก็ชูด10-2ครับผม ดูกันต่อครับผม ดูอากิส่งให้อาคางิหลอกหลอกหลอกแล้วก็ reverse สวยงามครับโหดีมเช็คลูกนี้ครับผม หลงกันเป็นแถบแล้วครับผมฟูจิมะได้บอล step หลอกส่งให้ มิยางิชูดโล่งๆโอ้โหไม่ลงครับผมแล้วก็หลอกให้ฟูจิมะอีกทีนึง step บ้านข้างๆแล้วก็หลอกให้มิยางิอีกรอบนึงหลอกให้ฟูจิมะโอ้โหจะ layup เร็วโดนบล็อกไปครับผมมากิได้บอลหลอกส่งให้อาคางิโอ้โหยาเต็มไม้เต็มมือครับผมมิยางิยังได้บอลครับผมส่งให้อูซึมิจุดหลอกส่งให้ มิยางิให้ฟูจิมะอีกรอบนึงหลอกส่งให้ แล้วก็ให้ฟูจิมะครับผมชู3แต้มไม่ลงครับผมยัง rebound ได้ต่อเนื่องแล้วครับผมอุซุมิของเราครับผมอย่างเงี้ยครั้งนี้ ยืนนิ่งนะครับผมโอ้โหรู้ตัวเลยว่ามิยางิจะชูดลงไปครับผม อย่างเงี้ยกันต่อเปิดแสงแล้วโอ้โหโฉบไปโฉบมาแล้วเกินแล้วก็ layup ธรรมดาครับผมตามมาแล้ว6-12ครับผม มีอย่างงี้ ชูดเลยครับผม เรียบร้อย ดูกันต่อมาอุ้ยเกือบโดน steal ไหมครับผมจังหวะนี้โดน steal จนได้ครับผมคิยาตะของเราครับผมแล้วก็ส่งให้หลอกหลอกไปมาส่งให้ฟูจิมะชุด3แต้มลงไหมเรียบร้อยครับผม17-6แล้วครับผม อากิ ไม่ลงครับผมให้ rebound ได้ dunk ไปเลยให้รู้แล้วล่อโดนบล็อกไปครับผมมากิยังได้บอลอยู่หลอกให้คิโยตะจังหวะ2ก็โดนฟอนโดยฟูจิมะครับผม นาทีสุดท้ายแล้วครับผมมีอย่างนี้หลอก layup เข้าไป19-6แล้วครับผม ได้เปิดบอลมากิหลอก ชูธรรมดาเลยครับผมเรียบร้อย18-19ครับผม อุซุมิส่งให้ ฟูจิมะชู3แต้มอีกแล้วครับ22-8ครับผม ดูกันต่อมากิโดนฉกบอลอีกแล้วครับผมมิยางิของเราหมุนไปมาหมุนไปมาติดส่งให้ฟูจิมะชู3แต้มอีกแล้วลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โห คีได้บอลส่งให้มากิส่งให้โอ้โห ดังเข้าไปเต็มไม้เต็มมือแล้วเกินครับผม ดูกันต่อหลอกให้มิยางิ ชูดเข้าไป24-10ครับผม ไม่กดนะครับผมไม่กดนะครับ มีอย่างงี้ไงกันต่อ หลอกชุดครับผมเรียบร้อย เอาไงมากิหลอกให้ โดนบล็อกเต็มไม้เต็มมือครับผม ดูมีอย่างงี้สเต็ปหลอกให้เอาไง ส่งให้มีอย่างงี้อีกแล้วมีอย่างงี้ให้อุซุมิดังเข้าไปเลยครับผม28-10ครับผม ดูกันต่อเอาดังจังหวะสุดท้ายโดนบล็อกเต็มมือนะครับผมเหลือ8วินาทีสุดท้ายมีอย่างงี้รอจังหวะอยู่แล้วก็ชูตไปครับไม่โดนอุซุมิได้บอลแล้วก็ส่งให้อุจิมะชูตจังหวะสุดท้ายโดนบล็อกไปครับผมโอ้โหเป็นทีมเดอะมีมครับผมที่เก็บชัยชนะไป2-1เกมแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คตารางหน่อยนะครับ